สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณก็จะมา Howtoแต่งหน้ากันอีกแล้วนะคะ ก็เดิมๆของคุณนะคะ วันนี้เราก็จะไปข้างนอกเหมือนเดิม แต่วันนี้พิเศษตรงที่ว่าเราจะมาลองของใหม่ด้วยนะคะ วันนี้จะมี palette ใหม่จาก canmake ที่เราไปสอยมาใน Shopee นะคะ ก็คือด้วยความที่ว่าเราเห็นปุ๊บมันออกมาวันแรกปุ๊บเราเห็นคนรีวิวแล้วก็แบบ เฮ้ย ต้องซื้อมาลอง เพราะว่ามันสีสวยมากๆนะทุกคนแบบคือมันดีมากดีแบบคือมันเนื้อ pigment สีมันดูน่ารักฟุ้งฟิ้งคุณหนูคุณหนูนะคะ แล้วก็มีความแบบสดใสก็เลยแบบซื้อมาสองสีนะ แล้วว่าจะวันนี้จะแต่งให้ดูว่าจะเป็นยังออกออกมาเป็นยังไงบ้าง เวลาแต่งเสร็จแล้วจะรู้สึกยังไง palette เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราก็จะมาพูดกันนะคะ วัน skincare เราก็ลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลงแบบพวก base makeup กันดีกว่า ไปดูกันเลยตัวนี้ช่วงนี้จะใช้ Mille ตั้งแต่ใช้ตัว Mille กันแดดนี้รู้สึกชอบมาก ร้อนระอุมากค่ะ นี่ข่าวว่าเป็นหน้าหนาวนะ หน้าหนาวแต่อากาศร้อนมาก แล้วล่าสุดก็คือแบบเราได้ไปช้อปปิ้งซื้อพวก <laughs> เสื้อไหมพรมมานะคะ แต่ก็คือแบบเออดูจากทรงแล้ว คงได้ใส่เดินห้างมากกว่า <laughs> คงไม่ได้ใส่ข้างนอกหรอกเพราะอากาศมันไม่ไหวจริงๆ เราใช้ base สองตัวสองตัวเดิมนะคะ ก็จะมีอ่า primer Mille กับ base สีเขียวนะคะ ใช้ผสมกัน วันนี้เราจะแบบไปเร็วๆเลยเพราะเราก็ถู แต่วันนี้เราจะลงรองพื้นนะคะ ซึ่งรองพื้นที่เราใช้เราจะใช้ตัวอื่น เรากลับมาใช้รองพื้นตัวเก่าที่เราเคยชอบเคย love เมื่อนานมาแล้วนะคะ เราจะกลับมาใช้ เพราะรู้สึกว่า เออเราอยากได้ feeling look ที่แบบว่า เออ ดูดูแบบดูผ่องดูใสดูสวยอะไรเงี้ยนะคะ เราก็เลยแบบว่า เออ อยากได้ผิวเป็นเหมือนตอนเมื่อหลายปีก่อนตอนนั้น เราก็เลยแบบไปคุ้ยรองพื้นที่เราแบบเคยใช้อะไรเงี้ย แล้วก็แบบเออเจอแล้ว กลับมาใช้ตัวนี้ แล้วก็รู้สึกว่าไซส์สองตัวเนี้ยมันใกล้เคียงกับเหมือนตอนนั้นเลยผิวมือคือใกล้เคียงกันเลย ก็เลยแบบกลับมาใช้นะคะ เอ็กโกะรองพื้นสองตัวนะคะ ก็จะมีรุ่น liquid ที่เป็นแบบอ่าเป็นเนื้อ matte แต่เป็นเนื้อ matte ที่บางมากๆ มากๆมากๆแล้วผิวสวยมากนะคะ กับตัวนี้จะเป็นเหมือนแบบตัว glow แบบเน้นแบบผิวฉ่ำๆนะคะ ตัวนี้ของกิโกะดูสภาพขวดก็คือเยินมาก ก็คือใช้ใช้อ่ะ แต่แบบแล้วก็หยุดใช้ไปแล้วก็ไม่ได้ใช้ <laughs> แล้วมันดีมากเลยนะ จริงๆมันดีมากนะคะ ถ้าใครแบบอยากหารองพื้น liquid ที่แบบ เนื้อ matte แล้วบางเบาอ่ะ อันเนี้ยแนะนำคือดีมาก แต่ถ้าคนที่แบบเอ้ย รู้สึกว่าต้องการให้มันดูมีฉ่ำให้แนะนำผสมดีกว่า นะคะ ของเขาก็จะเป็นโทนประมาณนี้นะคะ แต่สีของกิโกะส่วนใหญ่เราจะหาซื้อสีรองพื้นยากมาก เพราะว่าผิวเราค่อนข้างขาวแบบ ไม่ใช่ขาวเหลืองอะคือมันขาวมากๆเลย จนแบบว่า คือด้วยความที่ว่าของเขาเป็นอิตาลีเนาะ เป็นแบรนด์ของอิตาลี ซึ่งสีโทนสีของทางขาวๆแบบขาวเวอร์ๆขาวแบบขาวแบบเราอะมันจะหาสีใช้ยากมาก แล้วมันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แต่มีแต่สองตัวเนี้ย ที่เรารู้สึกว่าเออเราใช้ได้ แล้วก็โอเค เราก็เลยแบบ เนาะ ค่อยๆลงนะคะ ค่อยๆลง จริงๆอะ เราอะลงนิดหน่อยก็ได้ ไม่ต้องลงเยอะหรอก แล้วก็ที่เหลือลงคอนซีลเลอร์เอา แต่ขี้เกียจลงคอนซีลเลอร์แล้วก็เลยโบะๆเข้าไป มันก็ประมาณนี้นะคะ นี่น่าจะเป็นสี Light Brown สีโทนส้ม ห่างหายไปนานทุกคนก็คงตกใจ ฮะ ตัดผมมาใช่ค่ะ ตัดผมมา <laughs> คือฉันไปตัดผมมา เพราะว่าแบบเออรำคาญหัวแบบเออมันมันด้วยความที่ว่าไม่ได้ตัดผมมานานมาก แล้วก็เลยแบบเออตัดสั้นไปเลย เพราะว่ารู้สึกหลังๆเราชอบแบบ ใช้ชีวิตนี่แบบไม่เหมาะกับการไว้ผมยาว ก็เลยแบบว่าเออตัดสั้นดีกว่าเหมาะกับเราดี ซึ่งตอนแรกจะไปตัดช่างประจำที่เราแบบเออปกติจะไปตัดช่างคนที่เราไปตัดบ่อยๆ แต่ทีเนี้ยวันนั้นอะคือแบบเออเขาเขาหยุดเราก็เลยแบบเออ เราไปตัดที่อื่น <laughs> เพราะว่าไม่ไหวแล้วเราไม่ไหวฉันอยากตัดเดี๋ยวนี้ ฉันรำคาญหัวมาก <laughs> ฉันเลยไปตัดแล้วก็เลยไปอ่าร้านแอร์อะไรนะ ร้านที่อยู่ในสยามที่ถูกที่สุดอะราคาสองร้อยห้าสิบอะตัดผมอะร้านแอร์ซาลอนหรือแอร์อะไรสักอย่างอะจำไม่ได้แล้วนั่นแหละ แล้วก็เหมือนไปตัด แล้วก็อย่างที่เห็นก็คือสภาพสภาพนี้เรารู้สึกว่าโอเคนะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เพราะว่าเรารู้สึกเราต้องการ ทรงผมประมาณนี้แหละ เพราะว่าเวลามันยาวอ่ะมันสวย นะคะ ก็อย่างที่เห็นนี่ก็เขียนคิ้วเรียบร้อยแล้ว เรามาลงตัวแม่นางเอกของเรากันดีกว่า ก่อนค่อยลงปากลงแก้มกันนะคะ ซึ่ง palette ที่เราบอกว่าจาก canmake นั้น มันสวยมากจริงๆ แล้วตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะมันจะดีไหม มันจะสวยขนาดนั้นไหม ของจริงคือสวยกว่ารูปอีกอะค่ะคุณเธอ อันนี้นะคะเราซื้อมาสอง palette นะคะ คือสองสีจริงๆมีสามสี เราซื้อสีศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์หนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นโทนแบบ โทนอ่อนชมพูที่คิดอะไรเงี้ยเนาะ ส่วนอันนี้มีความแบบน้ำตาลนูดขึ้นมาหน่อย อันนี้ศูนย์สองนะคะ ซึ่งวันนั้นมีแอบแบบเล่นนิดนึงไปนิดไปนิดนึงแต่งไปทำงาน เราใช้ palette หนึ่ง ไปนะคะแล้ววันนั้นเราใช้สีอ่อนๆนี่แหละ แล้วก็ลงแบบสีชมพูนิดหน่อย ซึ่งสวยนะ สวยนะ ใช้ได้ นะคะแต่วันนี้เรารู้สึกว่าเราอยากลอง palette เบอร์สองมากกว่า จะลองไป เนี่ยทุกคนดู texture ดิ คือแบบ น่ารักฟุ้งฟิ้งไม่ไหวอะสีแบบโอ้ย ใครกล้าใช้ก่อน มันทำน่ารักขนาดนี้ ไม่ต้องให้คนใช้ก็ได้เออ คือแบบมันมันไม่กล้าแตะอะไม่กล้าทำให้มันพังอะก็สวย อันดับแรกเราจะขอลงสีเนื้อก่อนนะคะ เราจะลงตัว base ตัวนี้อันดับแรกก่อน แต่จริงๆรู้สึกได้ว่าเขาน่าจะทำเป็นสองลุคอยู่แล้ว เพราะว่า มันก็เป็นสี่ช่องสองฝั่ง รู้สึกได้ว่ามันเป็นสองแบบสองลุคในตลับเดียว แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ตายตัวนะ ว่า เอาไหนเริ่มก่อน อันไหน ลงก่อน นี้เราก็ไปแบบเร็วๆ สีนี้นะคะ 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 ตัวนี้ตัวโนชนี้ มันก็ไม่ได้เข้มขนาดนั้น มีความ นัวๆ เอาง่ายๆ คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่แล้ว การแต่งตาเขาคืออ่อนมากเลยนะ ว่าเขามันคือเขาเน้นธรรมชาติอะ เน้นแบบสวยแบ๊วๆธรรมชาติ ไม่สดไม่อะไรไป ไม่ฟุ้งเกินไปแบบกลางๆอะไรเงี้ย ปกติอะของ canmake อะ อายแชโดว์อะ เราจะเคยไปลองหลายตัวแต่แบบไม่ได้ซื้อมาใช้เพราะรู้สึกว่า มัน โดยส่วนตัวตอนนั้นอะเราไม่ไม่ค่อยได้ใช้โทนสีแบบนี้ เนื้อแบบนี้ รู้สึกแบบไม่จึ้งเท่าเราไง คือเราชอบแบบ ฟุ้งอิแบบอารมณ์แบบ glitter แบบเห็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ มันก็แบบแบบนึง โทนสีก็คนละโทนด้วย ก็เลยแบบ เออ ไม่ได้ค่อยได้ซื้อของญี่ปุ่นมาใช้ ส่วนใหญ่ก็เป็นปัดแก้มอย่างที่เคยเห็นคือของเซซานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ต่อไปนะคะ เราลงเสร็จแล้วเราจะ วนนูดเนื้อตัวนี้ แล้วทีเนี้ยเหมือนพอ palette ตัวเนี้ยมันออกมาแล้วเราเห็นว่า เออโทนสีมันดู เรารู้สึกว่าโทนสีพวกเนี้ยเราสามารถแต่งได้อยู่ เพราะหลังๆอ่ะ การแต่งหน้าของเราเริ่มเปลี่ยนไป คือเราเริ่มไม่ใช้แบบ ไงวะ เราไม่เริ่มไม่ไม่ค่อยใช้สีแน่นขนาดนั้นแล้ว เราชอบแบบว่า เออ แต่งอะไรก็ได้ที่แบบค่อยๆไล่ layer แบบ ค่อยๆแบบบิวขึ้นมาแบบว่าทีละนิดทีละนิดนิด แล้วเวลาแต่งออกมา มันนัวมากคือ เราก็เลยแบบ เออ ชอบแบบนี้มากกว่า โอเค อันนี้ก็คือสามสีแล้วนะคะ สามสีแล้วนะคะ แต่ของจริงคือเห็นสีนะคะ ในกล้องคือไม่รู้เห็นสีหรือเปล่า เพราะรู้สึกว่าเหมือนไม่ค่อยเห็น ที่ <laughs> เป็นทองตัวนี้ การขัด โอ้ my god โอ้ยสีก็แน่นอยู่นะ สีเขาแน่นอยู่นะจ๊ะ ไม่ได้เลย หรือว่าเป็นเพราะเรากดทับไปด้วยมั้ง เราจะค่อยๆวิว โอเค เสร็จแล้วก็เป็นประมาณนี้ เนี่ยมีความนัว แต่ข้อดีอย่างหนึ่งที่เราสังเกตของ palette เนี่ย รู้สึกว่าเขาไล่เฉดสีแต่ละอันอะมันสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลย แล้วมันแบบมันสวยอะมันสวยจริงๆอะแล้วมันรู้สึกว่าเป็น palette เดียวที่รู้สึกว่ามันไม่อ่อนเกินไปกำลังดี สีกำลังดีนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้วิบวับของนางเขานะคะ เราใช้ตัวนี้นะคะ ในการลงแล้วใช้นิ้วนี่แหละอ๋อแล้วอย่างที่สองที่เราสังเกตก็คือ เนื้อเนื้อเนื้อของผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย เนียนมาก คือเนื้อละเอียดอะเน้นเนื้อละเอียดอะเราก็เลยแบบโอ้ my god แบบละเอียดจนรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับแปรงอะ <laughs> มันเหมาะกับแบบนิ้ว แบบแต่งง่ายๆอะนึกออกไหมอ่ะตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มเลอะไปแล้วไม่เป็นไรเราก็จะมีวิธีแก้ของเราเราไป เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้อีกสีโทนสว่างกลับมาโทนแถวๆนี้ ขอลงนิดนึงให้มันแบบ ทุกอย่างมันดูนัวขึ้น สำหรับเราอะการแต่งตา ถ้าสมมติเราทำพลาดอะไรอะเรา มันไม่มีอะไรผิดถูกอะเราแค่กลับมาลงสีอ่อนหรือโทนแบบวิ้งวิ้งอะไรเงี้ย มันกลบทุกอย่างมันทำให้แบบเออมันดูโอเคขึ้นแล้วมันดูแบบ ไม่ปนเปเกินไปไม่เข้มเกินไปนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้แต่สวยนะ ของจริงคือสวยนะ สีมันจะดูแบบ มีความแบบ natural มีความแบบดูมีออกโทนน้ำตาลแดงนิดๆแต่นี่ข่าวว่าถ้า palette เบอร์ศูนย์สามเขาจะโทนชมพูเลย ซึ่งเราไม่รู้ว่าของจริงสวยไหม แต่เห็นในรูปรู้สึกว่ามันก็สวยนะ แต่ตอนแรกอะกะจะซื้อศูนย์สามกับศูนย์สองแต่จะไม่เตะตาว่าเออศูนย์หนึ่งมันดูน่ารักกว่า มันดูแบบใช้ได้เยอะกว่าแบบพวกวิงวิงอะไรเงี้ย ก็เลยซื้อศูนย์หนึ่งนะคะอันนี้อย่างที่เห็น ต่อไปเราจะมาเอานะคะตัวนี้ อันนี้ซื้อในเอ่อ <laughs> ในพวกแบบ ไอ จี ร้านแบบขายเครื่องสำอางแบบไม่ได้แพงอะนึกออกไหมถูกๆอันนี้เป็นปัดแก้ม ปัดแก้มกับไฮไลท์ ส่วนใหญ่ก็คือผสมค่ะ เราก็ใช้ผสม แล้วก็ขอหน่อย สีออกมาก็จะเป็นพีชน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดึงแล้วก็เติมไป อันนี้ของ มิลินดา อันนี้ราคาไม่แพง เป็นไฮไลท์นะคะ แต่เป็นไฮไลท์แบบสีผสมกัน มันมีความโทนโทนพีชอะทองพีชก็เลยแบบอืมสวยแต่ชอบนะ เพราะรู้สึกว่ามันไม่หวือหวาเกินไป มันกำลังนัว love มาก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 ก็เป็นของเกาหลี ซึ่งซื้อจากเบลเยียมนะคะ เป็นยี่ห้อใหม่อ่ะ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไรอะแต่แบบแพ็กเกจคือดูดีมากนะ แล้วสีที่เราจะใช้ เอ่อ ใช้สองศูนย์ เอ้ยสองหนึ่งศูนย์เป็นโทนแบบ coral ไม่ไม่ได้ coral เลย coral แหละ อุ้ย <laughs> ก็ coral แหละ แต่แบบมันโทนติดชมพูนิดนึง แล้วเราชอบเพราะว่าเนื้อบาง แล้วสีสวย แล้วก็แบบมีความ stay นิดนึง มันก็คือเหมือนแบบอารมณ์แบบปิ๊งๆอะแต่ผสม อันนี้เบอร์สองจุดเก้า Oh my god นี่คือลุคของวันนี้ที่แบบแต่งไปข้างนอก มีความแบบ จะใส่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นอนิเมะ <laughs> ซึ่งเหมาะทำไมรู้สึกว่าทรงผมเราเหมาะกับการตีมแบบแต่งญี่ปุ่นมากเลยอะจริง <laughs> แบบฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรเงี้ยนะคะ ก็นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครชอบที่ให้กุลทำคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันเยอะด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากกุลนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนจากกุลนะคะ บ๊ายบาย